สำหรับวันแรกครับนั่นก็คือเช้าวันอาทิตย์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและนี่คือคำพยากรณ์ครับเรื่องการงานท่านผู้ชมครับการงานฮะเราจะใช้ไพ่พระราหูครับในการพยากรณ์ครับงานเปิดสามใบครับว่าดีหรือไม่ดีครับปกติเราเปิดหนึ่งใบใช่ไหมครับอันนี้เปิดสามใบครับมีทั้งช่วงต้นปีถือว่าใช้ได้ครับสี่เดือนแรกอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขดีการงานไปได้เรื่อยๆครับแต่เข้าสี่เดือนต่อมาครับงานจะมีอุปสรรคและปัญหาครับเนื่องจากได้ไพ่อุตสาหะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีและมีเกณฑ์ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับเพราะฉะนั้นครับสิบสองเดือนนับจากนี้ไปครับในปีหกหกนะฮะสี่เดือนแรกดีสี่เดือนต่อมาเหนื่อยหน่อยครับและสี่เดือนถัดมาฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในการให้การสนับสนุนครับนี่คือเรื่องงานครับต่อไปคือเรื่องเงินครับการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถึงแม้ว่าช่วงที่สองของการงานนั้นจะมีอุปสรรคครับแต่ว่าเรื่องเงินนั้นไปได้สวยครับและเป็นดวงที่มีเกณฑ์ซื้อรถใหม่เดินทางไกลไปต่างประเทศครับเรื่องการเงินของชาวอาทิตย์ถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับส่วนเรื่องความรักครับเป็นดวงที่มีโอกาสได้แต่งงานครับช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องความรักนะครับต้นปีปลายปีความรักดีคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะครับส่วนเรื่องของการมีบุตรก็เป็นดวงที่มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้ลูกนะครับนี่คือเรื่องความรักนะครับต่อไปคือเรื่องของสุขภาพครับมีเกณฑ์แข็งแรงดีแล้วก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับเพราะฉะนั้นครับทำประกันเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับในเรื่องของสุขภาพครับช่วงประมาณสักกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาครับช่วงปลายปีดวงสุขภาพไม่ค่อยดีครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะส่วนเรื่องของโชคลาภครับจะมีโชคทำบุญแล้วจะได้โชคขอพรพระราหูจะได้โชคและจะมีโชคจากบ้านเลขที่ครับรวมถึงครับคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่ในช่วงปลายปีด้วยครับดังนั้นครับคนวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงของท่านอยู่ในทิศทางที่ดีและมีความสุขนะครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับมีเรื่องงานมีอุปสรรคบ้างมีเรื่องความรักบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีๆครับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ครับให้ใส่บาตรในวันเกิดตัวเองถวายสังฆทานและไปบริจาคโลหิตนะครับคนวันอาทิตย์ครับควรไปไหว้พระทางทิศอีสานครับโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นโคราชไปไหว้พระทางทิศนั้นจังหวัดนั้นจะดีมากครับและนี่คือการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับและนี่คือดวงของคนวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับเอาละฮะมาถึงคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างครับคนวันจันทร์ดวงชะตาของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับไพ่พระราหูมีคำตอบรออยู่ในมือแล้วนะฮะอ่ะสับไพ่ฮะเรียบร้อยครับเรื่องแรกคือเรื่องการงานครับได้ไพ่สมณะครับได้ไพ่ระกาครับและได้ไพ่ตนุครับการงานจะมาจากงานตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวได้รับข่าวดีมีความสุขพึ่งพาตัวเองได้ช่วงสี่เดือนแรกอาจจะรู้สึกซบเซาบ้างแต่ งานไม่ได้มีปัญหาอย่างที่คิดนะครับและเข้าสี่เดือนถัดมาครับงานไปได้สวยมากครับตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาครับเดือนกันยาครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเรื่องการเงินครับมีเรื่องให้กังวลใจบ้างแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับรู้สึกเหนื่อยแต่ช่วงปลายปีการเงินของของท่านค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาครับแต่ช่วงประมาณพฤษภาเป็นต้นไปต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับชาววันจันทร์ครับส่วนเรื่องความรักครับท่านผู้ชมครับความรักในช่วงสี่เดือนแรกครับมกราคมกุมภามีนาเมษาต้องระมัดระวังเรื่องความรักอาจจะมีความเบื่อหน่ายมีอารมณ์มีคำพูดที่ต้องมีปัญหากันบ้างนะครับอันนี้คือดวงความรักแต่พอหลังจากเมษาเข้าพฤษภาไปนั้นค่อนข้างดีครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเนี่ยช่วงต้นเดือนต้นปีฮะไม่ค่อยดีครับมกราคมกุมภามีนาครับแต่หลังจากนั้นดวงสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขนะฮะช่วงต้นปีอาจจะมีความเครียดมากนะครับและโชคลาภครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีเกณฑ์มีข่าวดีในช่วงของปลายปีครับต้นปีปลายปีมีเกณฑ์ครับแต่ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาต้องระมัดระวังเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับอย่าเล่นเยอะนะฮะต้นปีปลายปีแบบนี้ได้นะครับโดยรวมแล้วครับดวงของคนวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นอยู่ในทิศทางที่ใช้ได้มีความสุขเป็นที่น่าพึงพอใจของคนที่เกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ครับหากท่านคิดว่าจะต้องร่ำรวยจะต้องมีอะไรที่มันเติบโตหวือหวาขอให้ไว้วางใจครับเพราะฉะนั้นครับคนวันจันทร์ฮะสำเร็จความสุขถ้าคุณรู้สึกพอเพียงนะครับส่วนคนวันจันทร์ครับให้ไปขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับคนวันจันทร์ฮะการเสริมดวงสำหรับคนวันจันทร์ขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับเดินทางไปไหว้พระทางทิศตะวันออกครับโดยเฉพาะศาลเจ้านาจารย์ให้ซื้อครับและคนที่เกิดวันจันทร์ครับให้ไปทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มและทำบุญบ้านเด็กกำพร้าอย่าลืมถวายสังฆทานในวันเกิดตัวเองด้วยนะครับจะเป็นอานิสงส์ที่ดีครับและนี่คือดวงของคนวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ